ลมหายใจพากลับบ้าน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้เข้ามาชมคลิปนี้ เพราะเสียงลมหายใจของธรรมชาติ กำลังจะพาคุณกลับบ้าน กลับสู่หัวใจของคุณเอง ลมหายใจในทุกจังหวะ คือสะพานที่พาเรากลับมาพบตัวเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องหนี เพียงฟังเสียงหัวใจ และให้ลมหายใจนำทาง ธรรมชาติไม่เคยรีบ แม้เพียงใบหญ้าที่ไหว ก็รู้ว่าตัวเองกำลังเติบโต เส้นผมของเราก็เช่นกัน มันค่อยๆผลิแรงชีวิตจากราก ส่งผ่านพลังขึ้นมาจนถึงปลายเส้น ทุกเส้นคือเรื่องราวของการมีชีวิตอยู่ รักเส้นผมไม่ใช่เพราะมันสวยเพียงภายนอก แต่เพราะมันคือสัญลักษณ์ของพลังชีวิต ของการรักตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุด เมื่อคุณลูบเส้นผม ขอให้คุณรู้ว่ากำลังสัมผัสชีวิตที่เติบโตอยู่บนหัวใจของคุณ และเมื่อคุณสระผม ขอให้คุณรู้ว่าคุณกำลังชำระพลังเก่าออกไป เพื่อเปิดทางให้แสงใหม่ในตัวคุณได้เปล่งประกายขึ้นอีกครั้ง เสียงคลื่นเสียงลม มันกำลังพูดกับคุณว่า จงกลับมาหาตัวเองอีกครั้ง ในทุกลมหายใจ ในทุกการสัมผัส ในทุกหยดน้ำที่ไหลผ่านเส้นผม เพราะเส้นผมคือพลังชีวิต และพลังชีวิตคือความรักที่แท้จริงในตัวคุณ เมื่อเรากลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แม้เสียงนั้นจะเบา แต่มันชัดเจนกว่าทุกสิ่ง รักเส้นผม เหมือนรักลมหายใจ ดูแลมันอย่างอ่อนโยน แล้วพลังชีวิตจะกลับมางอกงามอีกครั้ง ถ้าคุณรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในหัวใจตอนนี้ อย่าลืมกลับมาฟังเสียงของลมหายใจอีกครั้ง และดูแลเส้นผมของคุณด้วยความรัก เพราะนั่นคือการดูแลชีวิตของคุณเอง ลมหายใจทุกจังหวะ คือสะพานที่พาเรากลับมาพบตัวเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องหนี เพียงฟังเสียงหัวใจ และให้ลมหายใจนำทาง พ่อหมอ Somboonkrich ไพ่ปลุกพลังชีวิต